นะครับ เมื่อสักครู่เราก็ทราบกันไปแล้วนะครับว่า iOS คืออะไร iOS เวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน 8.3 คืออะไรนะครับ นี้เราลองมาอัปเกรดหรืออัปเดต iOS กัน นะครับ วิธีอัปเดตที่ง่ายที่สุด นะครับ ก็คือทำในเครื่อง iPhone iPad หรือ iPod Touch ของท่านนั่นแหละ นะครับ ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อื่นอะไรให้มันมากความเสียเวลายุ่งยากนะครับ สิ่งที่ต้อง ดูก่อนว่าในการที่จะอัปเดตเนี่ย นะครับ เราต้องเตรียมอะไรบ้าง นะครับ 1. เราต้องชาร์จแบตให้เต็ม นะครับ หรือถ้าเสียบ สายชาร์จ เสียบที่ชาร์จอยู่ อันนั้นก็ยิ่งดีใหญ่ นะครับ อันที่2นะครับ เราต้องต่อ Wi-Fi นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ Wi-Fi ไม่แนะนำให้ใช้ 3G ของเครื่อง นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ 3G ของเครื่อง เพราะว่ามันจะ 1 คือช้า นะครับ แล้ว 2 มันจะกิน Data ของท่าน ใครที่ใช้ Unlimit บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ใช้ Unlimit ไม่เป็นไร โหลดได้ ไม่เถียงครับ แต่สิ่งที่ จะเกิดต่อจากนั้นก็คือว่า Data ท่านถูกใช้ไป หลายร้อยเมกเลย นะครับ แล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่า มัน Unlimit ก็จริง แต่มันจะเต็ม ปริมาณเขาเรียกอะไรอ่ะ ความ ปริมาณการใช้ ที่1กิก2กิก3กิกอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่แพ็กเกจนะฮะ มัน Unlimit ก็จริงครับ แต่ว่าหลังจากที่ใช้เต็มความข้อจำกัดตรงนั้นแล้วเนี่ย ก็จะโดนปรับลดความเร็วลง เพราะนั้นอย่าไปใช้เลยนะครับ ใช้ Wi-Fi ดีกว่า นะครับ สิ่งสุดท้ายสิ่งสำคัญอันที่ 3 ก็คือเราต้องมีความจุ ที่เหลืออยู่บนเครื่องเนี่ยสักเอาชัวร์ๆก็สัก 2 หรือ3กิกะไบต์ นะครับ เครื่องที่เป็นสเปคสูงๆหน่อย32 64 128 อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ยกเว้นคุณ อัดอะไรเข้าไปเต็ม ความจุนะฮะจนเหลือน้อย แต่พวก 16 กิกเนี่ยจะมีปัญหา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เครื่องที่เขาเรียกว่าตกรุ่นแล้วก็เอามาขายเป็น 8 กิกเนี่ย นะครับ อย่าง iPhone 5 iPhone 5C 8 กิกอะไรพวกนี้จะมีปัญหาเยอะ นะครับ ยังไงถ้าเกิด ความ เนื้อที่เราไม่พอจริงๆเนี่ย เราอาจจะลบแอปบางแอปออกไป นะครับ Facebook Instagram Line อะไรพวกนี้นะครับ Line ไม่ต้องดีกว่า Line เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีปัญหา เดี๋ยวผมค่อยอัปเดตในเรื่องของ การทำยังไงให้ เราลบ Line ออกไป แล้วเราเอา ลงใหม่เนี่ย กลับมาลงใหม่เนี่ย ข้อมูลไม่หาย แชทไม่หาย friend ไม่หายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในตอนต่อๆไปแล้วกัน เพราะปัญหานี้ มีคนเป็นเยอะเหมือนกันครับ ลบไลน์ออกไป โหลดกลับมาใหม่ ได้นะครับ แต่ข้อมูลหายหมด ก็ปวดหัวกันอีก นะครับ โอเค พอเราเตรียมพื้นที่ 2-3 กิกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีอัปเดตง่ายมาก จริงๆ แทบจะไม่ต้องทำคลิปนี้เลยก็ได้ แต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพนะฮะ อ่ะ เรากดที่ setting ครับ ที่เป็น รูปเฟือง นะครับ เสร็จแล้วเราเลื่อนมาที่ general นะครับ แล้วก็กดลงไป เห็นไหมครับ มันจะขึ้นอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็จะมีเลข1อยู่ข้างหลัง ถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่าเนื้อที่ของเราเนี่ยในเครื่องเราเหลืออยู่เท่าไหร่ เรากดตรง about ครับ นะครับ แล้วเรา เลื่อนลงไปด้านล่าง นะครับเขาจะบอกว่า capacity 26.8 กิกะไบต์อันนี้คือความจุของเครื่อง อันนี้จะเป็นรุ่น 32 กิกะไบต์นะครับ available นะครับ ถัดลงมาจาก capacity ตรงนั้นเนี่ย ก็คือบอกว่าเหลืออยู่ที่อยู่ 4.8 กิกะไบต์ น่าจะพอนะ ถ้าเนื้อที่พอ เราก็กด general ข้างบนนะครับ สีฟ้าย้อนกลับไป แล้วก็กดเข้าไปที่ software update เขาก็จะติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Apple นะครับดูว่าเวอร์ชันล่าสุดที่เครื่องนี้สามารถใช้งานได้คือเวอร์ชันอะไรก็ นะครับเวอร์ชัน8.3 นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันมีการอัปเดตอะไรบ้างก็กดตรง Learn More แต่ถ้า สไตล์ผมขี้เกียจครับ ผมก็ไปดูเว็บไซต์นู่นนี่เสร็จแล้วก็ จริงๆ อัปเดตอย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่ อยากลองใช้ Siri มากกว่านะครับ กด install now เขาจะให้ใส่ passcode ถ้าเครื่องเครื่องนั้นเนี่ยมีการ ล็อก passcode อยู่ นะครับ พอใส่ passcode เสร็จปุ๊บ เขาก็จะวิ่งติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ Apple นี่คือต้อง ต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ มันถึงจะ สามารถดาวน์โหลดตัว อัปเดตเข้ามาได้ เสร็จแล้ว ก็จะขึ้น Term and Condition มาให้เรา ก็เหมือนเดิมครับ ไม่อ่านหรอกขี้เกียจ กด agree ครับ มุมขวาล่าง แล้วก็กด agree ครั้งหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วก็ รอ เขาจะบอกว่าเขาใช้เนื้อที่เนี่ย นะครับ ที่จะดาวน์โหลดตัวอัปเดตมาเนี่ย 450 เมกะไบต์ครับ เยอะไหม ก็ไม่เยอะมากนะ ถ้าเทียบกับ ที่ผมเคยอัปเดตตัว iPad นี่จะเป็นกิกเลย ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรต่างกันมากมายนะฮะ ในระหว่างนี้ที่รอนะครับ เราก็ ดื่มกาแฟอาบน้ำกินข้าว นะครับ ตามสบาย เพราะว่าการดาวน์โหลด 450 เมกเนี่ย ก็อยู่ที่เน็ตของคุณแล้วครับ ว่าเน็ตแรงแค่ไหน ถ้าเน็ตแรงก็แป๊บเดียว แต่เน็ตของผม 10 กิก อ๋อเวอร์ไปครับ 10 เมก ขออภัย 10 เมกเน็ต 10 เมกของ True ไม่รู้ว่าจะ นานแค่ไหน นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราพักกันก่อนเดี๋ยวเรามาเจออีกทีตอนที่เขา ดาวน์โหลดมาเสร็จและกำลังจะอัปเดตต่อนะครับ